ในวันที่ฝนตก อ่ะล้างมือก่อนก่อนซื้อขนมล้างมือก่อน
เอาล้างมือกันลูกโอ้ยเสื้อเปียกหมดแล้วนะ
เสื้อพี่เปียกหมดแล้วนะ โอ้ยล้างหน้าพร้อมสบู่เอี่ยมไหมนะ
ฮะ
อ่ะพ่อกลางร่ม
อืม
เปียกแล้วน่ะ อ่ะ ฝนตก
ลมเปื้อนขี้วัวเนี่ย
ขอเข้าร่มด้วยดิ ฝนตกฝนตก มามา เหมือนเด็กเลี้ยงงัวเลยอะ
เดี๋ยวก็ล้ม
ล้มล้มล้ม
หนาวนะ ตกอะ
เอาเหมือนเดิม แล้วก็เอาอิชิตันครับเหมือนเดิม พี่อย่าขโมยน้ำแข็งเขา ชื่นใจไหม
อย่าก่อนอย่าตามน้อง ถูกไหมถูกไหมเตง
ครับยี่ห้าทอนเจ็ดสิบห้าครับ
ปะ พี่ปะ
นี่แข็งเก่งเนาะ
ชอบ พี่เอาฮอทดอกไหม
จะเอาอะไรอีกไหม จะเอาอะไรไงไปดูลูกปะ ไปดิน้องแอบเล่นน้ำฝนปะ
ฮอทดอกเอาไหมอะไปดูดิ เอาฮอทดอกไหม
อ้าวไปไหนอะ
เอาขนม อ่ะเลือกเลือกเลือกเอาอะไร เอาไข่แล้วเอาอะไรอีกอ่ะ
จะชี้อย่างนี้แม่ค้าไม่รู้หรอกลูก
สะบัดไปสะบัดมา
ไหน
นะฮะเอาอย่างดีเอาอย่างดีเอ้ยเอาอย่างเดียว
เอามา ให้ยายใส่ถุงให้
จะเอาอะไรลูกอันนี้ไหมเหมือนกันไหม
ใช่ปะ
ไม่เลือกเองไม่เหมือนอีก
มันไม่เหมือนกันพ่อ ไม่เหมือนกัน
เอาใส่ถุงลูกเอาใส่ถุงเลยเอา
ขอยาง
พอยังลูก พอยัง
เอาปูไหมเอาปูไหมเนี่ย เอาไหม
เอาไก่ทอดไหมเนี่ย
ไก่ทอด
อ่ะใส่ถุงแหกถุงสิลูก
อ่ะอ่ะอ่ะแหกถุงออก
อืมสามอย่างพอยัง
กลับยัง อ๋ออ่ะ
อืม
โอเค ใส่ใส่ใส่ ใส่ได้ไหมอ่ะ
ไปลูกไป
ไปยังพ่อกินอะไรบ้างวันเนี้ย